วดพี่น้องค่ะ
ค่ะน้องอาอายสกนพรเสียงหกค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องชาวอุบลราชธานีเด้อจ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอเสียงพี่น้องชาวอุบลแน่จ้า ขอดังๆกว่านี้แน่จ้า ขอบคุณค่ะ มืออื่นอย่าลืมมาให้กำลังใจยานกหน่อยอุไรพรด้วยจ้า หมอลำเสียงอีสาน รถรุ่นอะไรก็ไม่รู้นะคะ รถหมาย รถหมายเลขทะเบียนผอพึ่งรอเรือ
รอลิง
รอลิง
เอาไม่ละเอาไม่เพิ่นบ่เพิ่นบ่หูน้ำเฮาดอกเอาไหม
เอาไหม รถหมายเลขทะเบียนผอพึ่งรอเลีย
รอลิง
รถผอ รถป้ายทะเบียนผอพึ่งรอลิง สองศูนย์ สองศูนย์แปดสี่ ชลบุรีค่ะ
เอาเพิ่นบอกให้ไปหยังก็จะอ่านจบซ้ำนี่
เอาเพิ่นบ่ได้เขียนมาว่าให้ว่าไปเฮ็ดหยังแหม
อ๋อ หลานบ่ผิดนะสันนะ
บ่ผิดเด้ล่ะ
ผู้เขียนมาน่ะผิดนะค่ะเพราะว่าเจะบ่บอกรายละเอียดละเอียดว่าให้รถไปหยัง
รถหมายเลขทะเบียนผอพึ่งลอลิงสองศูนย์แปดสี่ครับผอพึ่งลอลิงสองศูนย์แปดสี่ชลบุรีนางยุไส นางยุไสครับผอพึ่งลอลิงสองศูนย์แปดสี่ ได้ทองหนึ่งบาทนะครับนั่งตรงไหนครับ นั่งตรงไหนครับ ชูมือสูงๆครับนั่งตรงไหน ชูมือสูงๆครับ
คอยบอกเลยเขาเจ้าว่าได้ทองหนึ่งบาทโยกว่าสุคนนั่งอยู่นี่มาแม่งยกรถเจ้าของกะโยก
อยู่ตรงไหนครับ ภายในงานเสียงมีหกนะครับไม่เห็นมีคนยกมือเลยแสดงว่ายุเวทีกลางไปเลื่อนรถของท่านตอนนี้เลยครับ
ค่ะ
ไปเลื่อนรถของท่านตอนนี้เลยนะครับผอพึ่งลอลิงสองศูนย์แปดสี่ประกาศให้แล้วนะครับเอาพี่น้องครับช่วงนี้เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับนำพาพี่น้องพบพอกับคอนเสิร์ตช่วงที่สองของรายการครับจากนั้นกสิล่ำเลืองต่อก่อนพี่น้องฟังจนมาหอดตีสองขอเสียง
ค่ะ